รุก
ลูกก็กินสิจ้าโดน
ชอบไหมจ๊ะแม่ โอ้ย ชอบสิจ๊ะทั้งสวยทั้งถูกใจเลยอ่ะ
ที่แม่ชอบที่สุดก็คือสวยและฟรี
ฉันเสียเงินส่งพี่แกเรียนทำผมถ้าไม่คิดเงินแล้วก็ฉันจะคิดเงินย้อนหลังที่แกเรียนทั้งหมดเลย
เอาใจเย็นใจเย็นลูกอย่าเล่นอย่าคิดมากเดี๋ยวแก่เร็วนะจ๊ะ
แกทำอะไรให้มันได้ครึ่งพี่แกก่อนเถอะแล้วค่อย
หยุดแม่ไม่เบื่อหรือไงบ่นแต่เรื่องเดิมๆได้ทุกวันเอาฉันไปเทียบกับนางฟ้านางสวรรค์อย่างพี่เพชรเนี่ย แล้วถ้าฉันเหมือนพี่เพชรขึ้นมาใครจะมานั่งโขกมารุกเป็นเพื่อนพ่อล่ะ
ใช่พูดถูกต้องมีเหตุผล
ใช่ไหมพ่อ
ถูก
เหตุผลบ้าบออะไรขี้เกียจละสิ
ฉันไปเดินเล่นตลาดก่อนนะฟังแม่บ่นแล้วปวดหัว
นี่หนังลูกคนนี้นี่จะไปไหน
ใจเย็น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 
คือ หวีมันแพงนะจ๊ะหาซื้อยากด้วย รักน้องปกป้องน้อง วันไหนทะเลาะกันนะก็แม่จะหัวเราะให้
อุ้ย เล่นมาลุกดีกว่า เล่นคนเดียวได้จ้ะ ลุก
โจ๊กอร่อยเหมือนที่ฉันบอกไหมหง
กินไม่ลง
ไม่ชอบโจ๊กแล้วลูกชายเจ้าของร้านโจ๊กล่ะหล่อถูกใจมากไหมเห็นเขาว่าลูกชายเจ้าของร้านมี2 คนนะหล่อทั้งคู่เลย
หล่อนสองคนนี่ตาต่ำเนาะอยากได้ผัวเป็นคนขายโจ๊ก ฉันไม่เอาด้วยหรอก เดี๋ยวฉันทำอะไรให้ดู
เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
พอดีมันหลุดมือน่ะ ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
คุณหนูจะเอาชามใหม่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวป้าทำให้
ไม่อ่ะ ของถูกๆแบบเนี้ยฉันกินไม่ลง
ไปเก็บหน่อยลูก
ช่อง 7HD TV เพื่อคุณ